สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับบีอีกแล้ว วันนี้ก็เพิ่งเลิกงานเช่นเคยนะคะ วันนี้เป็นวันที่เท่าไหร่อ่ะสิบสองนะคะสิบสองทุกคนไปเที่ยวไหนกันบ้างเห็นเพื่อนอัพแบบเออมี plan ที่จะไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่เที่ยวนั่นอะไรเงี้ยแต่ถึงยังไงก็แล้วแต่เออก่อนอื่นเลยบีขอสวัสดีปีใหม่ไทยนะคะ วันสงกรานต์เนาะปีใหม่ไทยของบ้านเราบีก็ขอให้ทุกคนเดินทางโดยปลอดภัยนะคะ ไปเที่ยวสนุกสนานแต่ก็อย่าลืมความปลอดภัยเนาะ ไปมาด้วยรถยนต์หรืออะไรก็แล้วแต่หรือแม้กระทั่งมอไซค์ทุกคนมันเป็นอะไรที่แบบอันตรายมากเลยนะเมาไม่ขับอย่าลืมนะคะเมาไม่ขับโอเคมาเข้าเรื่องกันจริงๆเราอยากจะไปเที่ยวมากเลยแต่คือมันไม่มีที่ไปเที่ยวแต่ว่าวันเสาร์นี้นะคะวันเสาร์นี้เดี๋ยวเราจะไปไหนแล้วเดี๋ยวจะพาไปต้องรอติดตามนะแต่ก่อนอื่นเลยวันนี้ขอมากินอย่างที่ได้เห็นหัวข้อคลิปไปแล้วเนาะก็คือยำแซลมอนเดี๋ยวจะให้ดูเมื่อวานไปซื้อแซลมอนมาถ้าใครได้ติดตาม ไอ จี เนาะบีก็ได้ลงไปใน ไอ จี Story แล้ว ตอนนี้น้ำลาย โอ้ยหิวมาก ตอนนี้เป็นเวลา อีกนิดหน่อยก็จะสิบสี่ สิบ สิบหกนาฬิกาสิบนาทีนะคะ เดี๋ยวให้ดูแซลมอนก่อน เมื่อวานซื้อมาชิ้นใหญ่มากทุกคน ก็มันเหลือแค่นี้ค่ะ ก็เลยมายำเนาะ แล้วก็จะมีพวกผักนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย แล้วก็พริก แต่ว่าเมนูเด็ดเลยวันนี้เอาจริงๆไหม เดี๋ยวจะขอเท้าความก่อน <laughs> ก่อนที่จะกิน แต่ว่าน้ำลายแตกมากเลย เอ่อ เมื่อประมาณสองเดือนที่แล้วเนาะ มันจะเข้าถึงเมนูนี้ <laughs> เมื่อประมาณสองอาทิตย์ เอ้ย สองเดือนที่แล้วเนาะ พี่ติ๊กก็ไป เอ่อ แต่ก่อนหน้านู้น เดี๋ยวขอเท้าความก่อน ก่อนหน้านู้น บีเคยไปกินข้าวบ้านเพื่อนใช่ไหม บีได้ไปกินข้าวบ้านเพื่อน แล้วเพื่อนอ่ะเขาก็เลยทำไข่เน่า ถ้าใครได้ติดตามบีโดยตลอดก็จะรู้ว่าเพื่อนคนไหนเนาะ ก็เขาได้ทำไข่เน่า ไข่เน่าคืออะไร เออ มันก็คือไข่เน่า <laughs> มันก็คือไข่เน่าทุกคน คือซื้อมาจากช็อปแล้วก็เอามาทิ้งไว้อย่างเงี้ย ไปทิ้งไว้ที่บ้าน ทิ้งไว้ในตู้อะไรอย่างเงี้ย แต่ไม่ใช่ตู้เย็นนะคะ ทิ้งไว้ข้างนอกเนาะ ก็รอสักประมาณสองเดือน สามเดือน บางทีเพื่อนก็บอกว่าครึ่งปีก็มี เออ รอให้มันเน่าก่อนแล้วค่อยเอามาต้ม มันก็เลยเป็นเมนูนี้นะคะ เมนูที่บีจะโชว์ต่อไป คือบีเอากลับมาบ้านใช่ไหม หลังจากนั้นอ่ะ เออ กินข้าวที่บ้านเพื่อน แล้วบีก็เอากลับมาที่บ้านใช่ไหม ก็เลยลองแย่ๆพี่ติ๊กดู เออ เธอชิมไหมอะไรประมาณเนี้ย เขาบอกไหนๆเอามาชิมดูซิอะไรเงี้ย ก็บอกเขาว่าเออ มันคือไข่เน่านะ ที่เขาแบบว่ายังไม่สุกอะไรเงี้ย แล้วเขาก็เอาไปเอาไปไว้ที่แบบว่า โอ้ไม่ <laughs> เอาไปไว้ที่แบบว่า เอาไปวางไว้บน เอาไปวางไว้ข้างนอกอะไรเงี้ย ที่ไม่ใช่ตู้เย็นอะไรเงี้ย ก็บอกเขาไป เขาบอกไหนๆเอามาลองซิอะไรเงี้ย จะปวดท้องหรือเปล่า บีก็บอกว่าถ้าปวดท้องก็หลังจากนั้นก็ไม่ต้องกินอีกอะไรเงี้ย เขาก็สนใจไง เขาก็ลองชิมดู ทุกคนเชื่อไหม นางบอกว่าบีขออีกลูก <laughs> ขออีกลูก แล้วคราวนี้เขาก็เลยถามบอกว่าเออ แล้วเพื่อนเธอทำยังไง บีก็บอกว่า เออเขาซื้อมาแล้วก็วางไว้บนโต๊ะอะไรก็เหมือน เหมือนที่บีเล่าให้ฟัง นางไปซื้อมาเลยค่ะ แล้วแค่นั้นไม่พอ นางซื้อไข่วันที่เหมือนกับเขาจะลดราคาก่อนที่จะหมดอายุ มามาทุกคนเดี๋ยวให้ดู <laughs> นางไปซื้อไข่ ไม่ใช่ซื้อแพ็คเดียวนะ ซื้อมาสองแพ็คจ้า สองแพ็ค สองแพ็ค เนี่ย สองแพ็คนี้ก็จะมีเท่าไหร่อะสองสี่หกแปดสิบคือยี่สิบฟองนะคะในเนี้ยเนาะนางไปซื้อก่อนที่เขาจะเอ่อ ก็ถึงก่อนที่จะถึงวันหมดอายุแล้วก็วันหมดอายุตรงเนี้ยเขาบอกว่ายี่สิบสี่เดือนหนึ่งนะคะเดือน ตั้มมกราคมเนาะวันที่สี่ ยี่สิบสี่มกราคมแต่ว่าไข่อะมันก็คงไก่ก็คงจะออกไข่ก่อนหน้านู้นแล้วทุกคนคิดดูและนี่ประมาณสองเดือนนิดๆแล้วอะคือมันอะไรที่เป๊ะมากบิ๊กก็เลยแบบเฮ้ยไหนเอาลองมาต้มดูสิแล้วเมื่อวานก็ได้ต้มไปนะคะเมื่อวานต้มไปหกฟองเนาะแต่ตอนนี้ก็ยังเหลืออยู่สิบสี่ฟองที่ยังไม่ต้ม พิสูจน์กินก่อนนะ มันก็โอเคไม่มีกลิ่นไม่มีอะไรเลยอะ ต้มออกมาแล้วก็จะได้หน้าตาเป็นแบบนี้เตรง ดูดิแล้วบีก็ใส่พริกคือที่ทำอย่างนี้เพราะว่านึกถึงที่เขาหาบขายทุกคนมันเป็นอะไรที่ฟินมากสามลูกสิบแบบเป็นอะไรที่ฟินมากแต่ว่าเราไม่เราไม่มีแบบว่าอะไรนะอ่า ที่ต้องไปย่างเหมือนเขาอะพอเขาต้มเสร็จปุ๊บแล้วเขาก็ไปย่างใช่ไหมมันก็จะหอม โอเคเดี๋ยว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 พี่จะมาแกะ <laughs> พี่จะมาแกะไข่โชว์อันนี้คือสองลูกนะคะสองลูกแต่เดี๋ยวจะชิมให้ดูก่อนไหมทุกคนมันเป็นอะไรที่อร่อยมากคือมันเป็นไข่มันเป็นไข่เน่านี่เองจริงๆนะเนี่ยค่ะ ดู กลิ่นมันเน่าอ่ะ <laughs> อร่อย ใครไม่เคยกินบ้างยกมือขึ้นเลยค่ะ ต้องลองทำดูนะคะ อืมทุกคนอร่อยจริงๆนะ ใครที่ยังไม่เคยกินก็แนะนำนะคะให้ไปลองกินซะแล้วก็ถ้าไม่อยากทำเองก็ซื้อตามที่เขาหาบขายมันจะมีแบบเมื่อก่อนสมัยก่อนนะสามลูกสิบแต่ตอนนี้อาจจะไม่ได้อืม อุ้ยอร่อยอร่อยจริงๆนะไม่ได้โกหกจริงๆอืม เมื่อวานกินไปคนละสองลูกค่ะพี่ติ๊ก ก็จิ้มแบบนี้แหละ นึกถึงไข่หาบขายจริงๆนะ เดี๋ยวจะแกะให้ดูค่ะ คือมันเป็นอะไรที่แบบว่าเป๊ะมากเลย คือต่อไปนี้ถ้าแบบว่าเราถ้าเราซื้อไข่มาเป็นแผงใช่ไหมเรากลัวกินไม่ทัน ก็ไม่ต้องไปบอรี่นะคะทุกคน เราก็ทิ้งไว้บนโต๊ะแหละเดี๋ยวมันก็กลายเป็นไข่เน่า เราต้องทิ้งให้มันได้สักประมาณเท่าไหร่อะ แต่บี้ไม่รู้ว่าเดือนหนึ่งมันได้หรือเปล่าไง แต่ว่าอันเนี้ยสองเดือนครึ่ง <laughs> สองเดือนครึ่งมึงคิดดู ทำไปได้บีงงฝรั่งบ้านไหนบ้างเป็นอย่างนี้บ้างคะบอกบีหน่อยจริงๆนะอยากรู้จริงๆคือมีใครจะเป็นไปมากกว่าพี่ติ๊กบีไหม พี่ติ๊กนี่ได้ทุกอย่างนะได้ทุกอย่างอืมนี่เห็นไหม เนี่ยทุกคนมันก็จะเป็นแบบเนี้ยดู ดู มันก็คือไข่อ่ะ อืม อืม มันดี <laughs> มันดีจริงๆ จริงๆเชื่อเถอะ มาค่ะ โอเคทุกคน มาห่อแซลมอนกันดีกว่า อืม อืม อร่อยมาก กลิ่นข้าวคั่วนี่แบบเป๊ะมาก เห็นมีคนถามพี่บีทำไง แล่แซลมอน ล้างน้ำเกลือ แต่บางคนที่นี่ก็ไม่ล้าง แต่ครั้งนี้ไม่ได้ล้าง ปกติก็จะล้าง แต่ครั้งนี้ไม่ได้ล้าง ก็ อืม หั่นเป็นชิ้นเล็ก ชิ้นเล็กแบบพอคำอะไรเงี้ย หรือไม่ก็จะเล็กกว่านั้นก็ได้ แล้วก็เอาลงภาชนะ แล้วก็เทเครื่องลาบลงไป หมายถึงซองน้ำลาบลาบน้ำตกอะไรเงี้ย เขาจะมีขายใช่ไหม โลโบก็มีอะไรเงี้ย อืม นั่นแหละ เทลงไปแล้วก็คลุกคลุกคลุกให้เข้ากันแบบคล้ายๆขยำอ่ะ ไม่ได้คลุกแบบอย่างเงี้ย คล้ายๆขยำมาให้แบบว่า ไอ้พวกแบบอะไรนะ เนี่ยมันเข้าอ่ะ เครื่องอ่ะ เครื่องมันเข้าปลา มันก็จะคือหลังจากนั้นก็ไม่ได้เติมอะไรอีกเลย มันก็จะมีความเปรี้ยวความเผ็ดอะไรเงี้ย ความนัวในตัว อืม อืม มา พริกหน่อย อืม มีความน่ากินมาก ไม่รู้จะกินไหนก่อนดี <laughs> มันอร่อย อยากให้ชิมจังเลยอะ ไข่พี่ติ๊กเน่า <laughs> ได้ไหมอ่ะ บีต้องขอโทษด้วย ยังไม่ได้ตอบคอมเมนต์ใครเลย แต่คือส่วนมากอะ ถ้าบีลงวิดีโอใช่ป่ะคะ แล้วหลังจากนั้นอะประมาณสักห้านาทีสิบนาทีอะมีเวลาเล่น ก็คือจะตอบเลย แต่หลังจากนั้นอะพอได้ แล้วเวลามันต่างกันครับอย่างบีกินข้าวเสร็จใช่ไหมกินข้าวเสร็จบีก็ไปตัดต่อวิดีโอ ตัดต่อวิดีโอเสร็จปุ๊บบีก็รอสักประมาณห้าถึงสิบนาทีก็มาเช็คว่าเออมีใครทักมาอย่างเงี้ย ก็จะรีบตอบ แล้วหลังจากนั้นน่ะบีจะออกไปเดินไงคะทุกคนอย่างที่บีบอกนะบีไปเดินทุกเย็นอะไรเงี้ย ก็ออกไปเดินหลังจากนั้นก็จะไม่ได้ตอบพอเดินกลับมาปุ๊บก็มาอาบน้ำแล้วก็นอนตอนเช้าก็ตื่นไปทำงานอะไรเงี้ยทุกคนมันก็วนอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็วันศุกร์ละอืมพรุ่งนี้ก็ทำงานค่ะ อืมมีน้องส่งเข้ามาใน ไอ จี เนาะถามว่าอ้าวพี่บีแล้วทำไมวันสงกรานต์ต้องไปทำงานเอ่อสำหรับน้องที่ยังไม่รู้เนาะก็คือว่าปฏิทินมันคนละแบบกันนะคะที่ที่นี่เอ่ออย่างที่บ้านเราเนาะสงกรานต์ก็จะหยุดใช่ไหมที่นี่มันจะคนละปฏิทินกันเลยค่ะที่นี่ก็จะไม่มีไม่มีวันหยุดสงกรานต์เนาะก็ต้องไปทำงานปกติอืมอืมอร่อย ทุกคนจะบอกว่าอาหารวันนี้อร่อยมาก <laughs> มันมีความเน่าอ่ะฟินมากเลยอ่ะ แต่มันต้องมันต้องแบบว่าย่างนะ มันไม่มีที่ย่างเนาะแต่แค่นี้ก็โอเคแล้วอ่ะ อร่อย นี่น้ำจิ้มเหลือจากเมื่อวาน มันก็เลยดูแห้งๆอืม อืม เดี๋ยวบีต้องต้มให้พี่ติ๊กใหม่ อืม เรามาห่อกันดีกว่า อืม อร่อยมากเลยไอเนี่ย ลาบมันเนี่ย อร่อยจริงเนาะ ที่ใส่ผงอะ ผงปรุงรสเข้าไป ผงผงปรุงรสลาบนะคะทุกคนอืม อืมอร่อย <coughs> อร่อยมากเลย ลองทำกินดูนะคะ ไม่มีกลิ่นคาวปลาเลยใช่ไหมไม่มีเลยอะมีแต่กลิ่นข้าวคั่วกลิ่นพริกกลิ่นอะไรเงี้ย มะนาวอะ อืม เห็นแล้วขำทุกที ขำวันที่เขาซื้อมาจากช็อปแล้วก็เดินขึ้นมา บีก็ตกใจเฮ้ยทำไมซื้อไข่หมดหมดอายุมาจะหมดอายุอะไรเงี้ย บี ฉันจะเอามาทำแบบที่เพื่อนเธอทำ <laughs> ตลก เอาไข่มาลองจะคว่ำไหม ให้ทาย อืม ช่วงนี้ไม่ได้กินหอยนางรมเลยทุกคน สังเกตป่ะคะ บีไปถามเขาเมื่อวานก็ไปค่ะ ไปช็อปที่เคยซื้อไปซื้อมา <coughs> ก็ถามเขาบอกว่าเธอมีหอยนางรมมาไหม เพราะ ปกติแล้วมันจะมา ทุกวันพฤหัสใช่ไหมคะ แต่ก็อย่างว่าแหละ ถ้าสมมติว่าไม่มีคนซื้ออย่างเงี้ยเขาก็จะไม่สั่งมาอะไรเงี้ย ก็เลยไปถามที่ช็อปเขาเมื่อวานเขาก็บอกว่ามันมีแต่เนี่ย หอยหลอดอะหอยหลอดแล้วก็หอยแครงหวาน แล้วก็พวกอ่าหอยแมงภู่อะไรเงี้ยเขาบอกหอยนางรมไม่มีมาอะไรเงี้ย คือเขาไม่ได้สั่งกันบิ๊กก็เลยเออถ้าสั่งก็อย่าลืมโทรไปบอกฉันนะก็ บอกเขาไปแต่เขาก็บอกว่าเออสั่งสั่งพิเศษได้อะไรเงี้ยคือเขาจะสั่งมาให้แต่ว่ามันก็ต้องแบบประมาณยี่สิบตัวขึ้นก็ยี่สิบตัวมันเยอะไปอะไรประมาณเนี้ย ก็เลยไม่ได้สั่งเนาะ อืม ก็เลยได้ซื้อแซลมอนมาแทนเมื่อวาน น้ำวานเนี้ย แซลมอนสวยมากสวยมาก อืม หอมมากอร่อย นี่บิมไม่ได้กินข้าวเป็นอาทิตย์แล้วนะทุกคน <laughs> หลายคนถามแล้วอยู่ได้ไงไม่กินข้าว เนี่ยค่ะอย่างเงี้ยบีก็ตอนเย็นก็ไม่ได้กินอะไรเลยก็กินโยเกิร์ตแล้วก็นอน คือไม่ได้แบบว่าแล้วก็ไม่กินขนมปังไม่อะไรคืออย่างเงี้ยมันก็อยู่ท้องบีก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน คือถ้าเรากินเยอะแล้วพุงมันจะขยายไงทุกคน แต่อีกอย่างคือไม่ได้บอกว่าให้อดนะ อืมเลยกินอย่างเงี้ยคืออิ่มเลยอิ่มเลยจริงๆนะ กลับมาไปเดินกลับมาก็มากินโยเกิร์ตก่อนนอนก็ไม่ได้หิวตอนเช้าก็ ต้มข้าวโอ๊ตกินปกติอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยู่ได้อืม อืม โอเคทุกคน บีกิน ยำหมดละก็เหลือแต่ไข่เน่าเนาะเดี๋ยวจะมากินไข่เน่ากัน กินให้หมด ซึ่งมันหอมมาก ไข่เน่าหอม อืมอร่อย บีตัดคลิปเสร็จเดี๋ยวจะรีบลงให้คิดว่าหลายหลายคนคงยังไม่นอนกันเพราะว่าสงกรานต์ไง แต่ถ้าใครหิวก็ ดูแล้วหิว ก็ หาทานง่ายมากนะคะไข่เน่า มีหรือเปล่าไม่มี <laughs> เอาไข่ต้มไปแทนแล้วกัน อืม อร่อย อืม ไข่สามฟอง อันนี้อีกจานหนึ่ง ไม่อิ่มแน่เนี่ย <coughs> ช่วงนี้หิมะจะละลายหมดแล้วนะทุกคน หวังเป็นอย่างยิ่งว่าหิมะจะไม่ตกอีก วันนู้นน่ะ เห็นไหมที่บีลงไอจีไปอะ คืออากาศดีมากแล้วก็หิมะละลายแทบหมด วันรุ่งขึ้นขาวโพลน งงมากเลย อากาศกับฟินนี่ เอาอะไรแน่นอนไม่ได้นะคะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้เชิงว่าแบบอุ่นอะไรขนาดนั้นอะ วันนี้ก็เก้าองศานะคะ ตอนนี้ประมาณเก้าองศา ก็ ก็ ก็ถือว่าโอเค แต่ก็มันก็มีลมอะค่ะ มันก็เย็นๆ หนาวนิดๆอะ อืม อีกหน่อยบีก็เริ่มเข้าแล้ว เดี๋ยวจะเป็นน้ำมูกเหมือนที่เป็นๆเหมือนทุกปี เพราะว่าพอหิมะละลายเสร็จปุ๊บใช่ไหม มันก็จะมีฝุ่น มันก็จะมีฝุ่นซึ่งแบบฝุ่นเยอะมากทุกคน ฝุ่นเยอะมาก แต่ว่าดีอย่างคือที่ฟินแลนด์มันจะมีรถนะคะมาปัดฝุ่น วันนี้แถวหน้าแถวบ้านบ้านพักร้อนบี ไม่ใช่ เอ่อ ที่ทำงานบีก็ข้างหน้าค่ะ คือปัดไปหมดเลย คือมันก็ดีค่ะ เพราะว่าถ้าลมมาอย่างเงี้ยโห ทุกคน มันต้องใส่ผ้าแมสอะ คือมันก็ไม่ใช่วิถีอะค่ะ ที่แบบว่าที่ฟินแลนด์อย่างเงี้ย คือใส่ผ้าแมสแล้วเดินออกข้างนอก คือมันไม่ใช่ มันไม่เหมือนกับผ้าอนามัยเหมือนกับที่ญี่ปุ่นอะไรเงี้ยที่เขาใส่กันอะ ถ้าคนใส่ที่นี่เขาก็บีก็ไม่รู้อะว่าเขาจะรู้สึกยังไง หรือว่าเขาจะมองอะไร <laughs> ไม่รู้ไม่รู้ หรือว่าจะจะลองดู มาค่ะ โอ้ย อืม อืม ทุกคน มาทุกคน คำสุดท้าย อืม โอเค ทุกคน บีไปละ คืออิ่มมาก เดี๋ยว จะไปต้มไข่พี่ติ๊กเน่า จะ <laughs> ไปต้มไข่ไว้ให้พี่ติ๊กนะคะ ตอนนี้นางไปประชุมในตัวจังหวัด เพราะเดี๋ยวพอนางกลับมาใช่ไหมนางก็จะได้กินไข่ตัวเองอะไรอย่างเงี้ย อืม โอเค ก็จะต้มไว้ให้สักสี่ฟองอะไรเงี้ย โอเค บีไปแล้วทั้งนั้นอ่ะ รู้สึกเผ็ดๆนิดนึง ได้ช็อกโกแลตเหลือครึ่งนึง โอเค บีไปแล้วทั้งนั้นอ่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามเช่นเดิมนะคะ รอดูคลิปสนุกๆที่กำลังจะมาถึงนี้ <laughs> โอเค ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ